สวัสดีค่ะ แม่ตะวันได้ไปกราบสรีระของหลวงปู่สังวาลแล้วก็หลวงปู่มหาทองที่วัดทุ่งสามัคคีธรรม สามชุกสุพรรณบุรีนะคะ ที่อยากจะให้เราช่วยกันชม แล้วก็ได้ระลึกถึงธรรมะข้อหนึ่งนะคะ ในขณะที่ครูบาอาจารย์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ อะไรมันก็ดูสดชื่น ดูสดใส ดูคึกคักใช่ไหมคะ แต่พอเราไปเมื่อครูบาอาจารย์ท่านละสังขารไปแล้ว สิ่งต่างๆที่เคยปลูกสร้างมากมาย เยอะแยะเพื่อรองรับผู้คนที่ตามกลิ่นศีลขององค์ท่านไปกราบไปไหว้เนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าจะกลายเป็นหมองเศร้า แล้วก็ขาดการบูรณะดูแลปฏิสังขรณ์นะคะ อาจจะมาจากบริบทแวดล้อมหลายๆอย่างเช่นปัจจัยแล้วก็หลายๆอย่างที่ผู้คนก็ไม่ได้เข้าไปเหมือนเดิมแล้วนะคะ อันนี้เฉพาะภายนอกนะคะเฉพาะภายนอก โชคดีว่าเขาก็คงจะเล็งการไว้แล้วแหละ ถึงได้เอาสรีระของหลวงปู่มาไว้ที่นี่ แต่ถึงกระนั้นก็ตามค่ะ เดี๋ยวแม่ตะวันจะพาขึ้นไปดูชั้นบนนะคะ ซึ่งเป็นรูปเรือที่หลวงปู่เคยอยู่เป็นกุฏิของท่านนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เงียบเหงาแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราชาวพุทธช่วยกันดูแลรักษาพุทธศาสนานะคะ